ยุทธการถล่มซ้ำ F สิบหก ปิดบัญชีฐานโดรนพลีชีพและคลังแสงมรณะกลางกาสิโน สถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้ก้าวเข้าสู่ภาวะตึงเครียดถึงขีดสุดในวันนี้ เมื่อกองทัพไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด โดยการส่งเครื่องบิน F สิบหก ยกระดับการโจมตีทางอากาศเข้าถล่มเป้าหมายสำคัญของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงการตอบโต้ที่เด็ดขาดและแม่นยำ ชนวนเหตุการคุกคามพลเรือนและปฏิบัติการตอบโต้ด้วย F สิบหก การตัดสินใจเปิดฉากการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ในช่วงเย็นที่ผ่านมา มีจุดเริ่มต้นมาจากการยั่วยุที่อันตรายและจงใจของฝ่ายกัมพูชา โดยมีรายงานยืนยันว่ากระสุนปืนใหญ่ถึง ห้า ลูก ได้ถูกยิงมาตกในพื้นที่พลเรือนของไทย บริเวณสวนยางพาราและทุ่งนาของชาวบ้านจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งถึงแม้ยังไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ถือเป็นการคุกคามอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยที่ไม่อาจยอมรับได้ เป้าหมายหลักของปฏิบัติการตอบโต้จึงพุ่งเป้าไปยังกาสิโนจุบโกกีบริเวณช่องสายตะกูตรงข้ามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์โดยเครื่องบิน F สิบหก ได้เข้าทิ้งระเบิดถล่มซ้ำเป็นครั้งที่สองในรอบไม่กี่วัน การโจมตีทำให้กาสิโนได้รับความเสียหายอย่างหนัก เกิดเพลิงไหม้รุนแรงและมีกลุ่มควันสีดำขนาดมหึมาพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างชัดเจน ยืนยันชัดเจน กาสิโนคือฐานบัญชาการทหาร ข้อมูลทางทหารและหน่วยข่าวกรองของไทยได้ยืนยันว่ากาสิโนจุบโกกีไม่ได้เป็นเพียงสถานประกอบการทั่วไป แต่ถูกแปลงสภาพให้เป็นกองบัญชาการปฏิบัติการทางทหารที่ผิดกฎหมาย ศูนย์บัญชาการโดรนสอดแนมและโดรนพลีชีพ ซึ่งเป็นภัยคุกคามทางอากาศที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ในการโจมตีไทยอย่างต่อเนื่อง คลังแสงอาวุธ นอกจากนี้ยังถูกใช้เป็นคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญ รวมถึงจรวดและกระสุนจำนวนมาก การโจมตีทำลายฐานแห่งนี้จึงถือเป็นการตัดแขนตัดขาของฝ่ายตรงข้าม และทำลายความสามารถในการทำสงครามลงอย่างมีนัยสำคัญ การโจมตีด้วย F สิบหก ในวันนี้เป็นการปิดบัญชีภัยคุกคามดังกล่าว และถือเป็นการใช้ความชอบธรรมในการป้องกันตนเองจากการโจมตีด้วยอาวุธที่ซ่อนตัวในพื้นที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหาร สถานการณ์ตราดและยุทธวิธีโล่มนุษย์ที่น่ากังวล ในขณะเดียวกันที่จังหวัดตราดบริเวณบ้านชำราก สถานการณ์การปะทะก็ยังคงดุเดือดไม่แพ้กัน หลังนาวิกโยธินไทยต้องรับมือกับการเสริมกำลังทหารของกัมพูชา เพื่อพยายามตีคืนพื้นที่สำคัญ กองทัพไทยได้แสดงความพร้อมด้วยการบูรณาการกำลังอย่างสมบูรณ์ ทั้งการสนับสนุนทางอากาศจาก F สิบหก และการยิงปืนใหญ่จากภาคพื้นดิน เพื่อตัดกำลังและสกัดกั้นการรุกคืบตลอดแนวปะทะ สิ่งที่สร้างความกังวลอย่างยิ่งคือ ยุทธวิธีที่ไร้ความรับผิดชอบต่อหลักมนุษยธรรมของฝ่ายกัมพูชา โดยมีรายงานว่ามีการใช้สถานที่ทางศาสนาและพุทธสถานใกล้ชายแดน เป็นพื้นที่สำหรับซุกซ่อนรถถังใหม่ และเคลื่อนย้ายกำลังพล ซึ่งเป็นการกระทำที่สะท้อนถึงการไม่ให้ความเคารพต่อสถาปัตยกรรมและศาสนสถาน ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ การตัดสินใจโจมตีกาสิโนจุบโกกีส่งผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้ง ผลทางเศรษฐกิจ กาสิโนตามแนวชายแดนถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกลุ่มอำนาจในกัมพูชา การทำลายฐานทัพที่ซ่อนอยู่ในกาสิโนจึงเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงลงไปอย่างเด็ดขาด ความสูญเสียด้านกำลังพล มีรายงานว่าทหารกัมพูชาแนวหน้าต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างหนัก โดยมีการพบการใช้รถจักรยานยนต์ในการลำเลียงกำลังพลเข้าสู่แนวหน้าอย่างเร่งด่วน เนื่องจากยานพาหนะอื่นๆ ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ อาวุธใหม่ที่ไม่พร้อมรบ แม้จะมีการนำเข้าอาวุธและเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการรบ แต่มีข้อสังเกตว่าทหารบางส่วนยังขาดทักษะในการปฏิบัติการ ซึ่งอาจเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายตรงข้ามไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คำเตือนด่วนและสถานการณ์ยังไม่นิ่ง สถานการณ์ตามแนวชายแดนยังคงมีความตึงเครียดในระดับสูง เสียงปืนใหญ่ยังคงดังสลับตอบโต้กันเป็นระยะระยะ และยังไม่สามารถวางใจได้ว่าการโจมตีจะสิ้นสุดลงเมื่อใด คำเตือนถึงประชาชน จึงขอเน้นย้ำไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะบริเวณช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียง ห้ามเดินทางกลับเข้าบ้านโดยเด็ดขาดในคืนนี้ และให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือศูนย์อพยพต่อไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายอย่างสมบูรณ์ กองทัพไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่อไป